สวัสดีจ้า วันนี้มาดูกล่องที่ทางโรงเรียนของฟินแลนด์ช่วยเหลือนะคะ เด็กนักเรียนทุกคนจะได้รับค่ะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ย ที่โรงเรียนมันมีอาหารฟรี และทีนี้พอเรียนที่บ้านอะเด็กก็ไม่ได้ทานอาหารโรงเรียนนะคะ เขาก็เลยคำนวณมาเป็นค่าอาหารต่อเด็กต่อคนเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ อันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะมีอะไรบ้าง ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่ของแห้งซะอีก แต่ว่ามีของสด โอ้โห มีแตง สามลูกนะคะ แอปเปิ้ล <laughs> รู้ มันเป็นสิทธิ์นะคะ มันเป็นสิทธิ์ของเด็กนักเรียนทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น มีมาม่าด้วยนะคะ มาม่าฝรั่ง เนี่ยค่ะ
It's rice cake.
อ่า ไอ
It's just cake, you just eat like this.
อ่าค่ะ มี อ่า อะไรอะ แครอท อะไรเนี่ย วีหาปุ้นละ
Meatballs.
อ่า ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ใน ในซอส มี
It's not any books.
อ่า อันนี้ของน้องแซมนะคะ หนังสือจากโรงเรียนที่ว่าค้างอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เป็นมันบดสำเร็จรูปนะคะ แค่เติมนมแล้วก็อุ่น ก็จะมีไข่ ไข่สองแพ็คนะคะ แล้วหน้าไก่ อันนี้อะไรอ่ะ เอสกามิกาตาออน ตุ้มมาริสีอาข้าว เป็นอ่าข้าวกล้อง
Black rice.
ซุปถั่วเต้า
Bean.
ฮะ
Bean.
ซุปถั่วนะคะ อันนั้นนะ
Bean soup.
อันนั้นก็ซุปถั่ว
Bean soup.
อันนั้นก็ซุปถั่วคนละยี่ห้อกันนะคะ
Apple juice.
น้ำ
Fruit soup.
อันนี้อะไรอ่ะ เอสกามิกาตาออน เการาฮิวตะเล
Make for porridge.
ฮะ
Make for porridge.
อ่า
Kaura.
เป็นคอนเฟลก นะคะ
Orange juice.
น้ำส้ม อ่า เป็น อ่า
Soup.
ซุปมันซิ กาอ่า
Dairy, dairy.
สตรอเบอรี่
Milk.
นม ทูน่า อันนี้เป็นขนมปังกรอบ
Tuna.
อะไร
Beans.
<laughs> โดยปกตินะคะ อาหารหลักของที่โรงเรียนเนี่ยมันจะมีซุปถั่วเนี่ยที่ทำไมน้องแซมมาถึงไม่กินพวกแบบนี้ไง เนี่ยค่ะ หมดแล้ว ประมาณนี้ อะไร โอ้ย แตงฝรั่งใหญ่มากเลยได้กินผัดแตงตำแตงหลายวันเลยนะคะเนี่ย